ในวันสบายๆของซีนะครับผมผมก็ชอบมาดูหนังมากๆ และนี่ก็ป๊อปคอร์นน้ำก็พร้อมแล้วนะครับ แต่ เวลายังเหลือเยอะเลยครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาอัปเดตหนังกันในเดือนนี้ดีกว่าว่าเรื่องไหนน่าสนใจกันบ้างครับ ตามมาเลยครับ มาอัปเดตหนังกันดีกว่านะฮะในเดือนนี้ Resident Evil ห้า เพื่อนๆน่าจะรู้จักกันแล้วนะครับ เพราะว่าสร้างมาจากวิดีโอเกมสุดฮิตของญี่ปุ่น โอ้โห แล้วก็ ห้า ภาคแล้วด้วยนะตอนนี้ความพิเศษของภาคนี้จะอยู่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
My name is Alice, and this is my world.
ตัวเอกของเรื่องเนี่ยคือมิลล่าโจโววิชนะครับมารับบทเป็นอลิสเหมือนเดิมนางเอกประจำเรื่องที่ต้องมาต่อสู้กับทีไวรัสไวรัสมรณะจากบริษัท Umbrella Corporation ที่เปลี่ยนจากคนธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นซอมบี้กินคน และฉากไล่ล่าสุดมันทั้งในโตเกียว นิวยอร์ก มอสโก และที่เด็ดกว่านั้นนะครับคือภาคนี้เนี่ยฉายในระบบ ทรี ดี ที่คมชัดแล้วก็สนุกสมจริงมากๆ โอ้โห สุดยอดมาก Resident Evil ห้า นะครับขวัญใจผมเลยมิลล่าโจโววิชแบบนี้เนี่ยผมต้องซื้อตั๋วไปดูแล้วแหละนะครับ แต่ภาพยนตร์เรื่องต่อไปนี่สิ Stolen ป๋านิโคลัสเคจครับ กลับมาแล้วกับการถลกเข้าถลกออกไม่ใช่นะมัน Face Off แต่ภาพยนตร์เรื่องนี้ Stolen นิโคลัสเคจนะครับ กลับมารับบทเป็นโจรครับ ติดคุก สิบ ปีด้วยนะ กับบทบาทชายหนุ่มที่ต้องติดคุก สิบ ปีในคดีปล้นธนาคาร แต่เมื่อออกมาจากคุกเนี่ยเขาก็ต้องเริ่มบู๊อีกครั้ง เมื่อลูกสาวคนเดียวของเขาถูกลักพาตัวไปนะครับ เขาจะช่วยลูกสาวได้หรือเปล่า เรื่องราวที่ถูกซ่อนอยู่เบื้องหลังจะเป็นยังไง ต้องลุ้นกันในโรงภาพยนตร์ด้วยนะครับ
Nicolas Cage.
Time's up.
Stolen.
ได้เวลาดูหนังแล้วล่ะครับผม แต่ก่อนไปดูนะครับ อย่าลืมเด็ดขาดเลยใครที่ใช้ AIS เหมือนผมแล้วก็มาดูหนังที่ Major Cineplex ทุกสาขาก็จะได้ privilege สุดพิเศษมากๆ อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับ ตอนนี้เดี๋ยว AIS VJ Zee ขอตัวไปดูหนังก่อนแล้วกันครับ บ๊ายบายครับ